สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ครูน้อยอยู่กลางป่าย่างนะครับ มานำห้อยนางเอกหมอลำชื่อดังผู้หนึ่งนะครับ มีชื่อมีเสียงพอสมควรในวงการหมอลำเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ต่อหน้าครูน้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสิซักถามแล้วนิดนึงครับ คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันคุณแม่แนะนำตัวจักหน่อยแน่เดี๋ยวบ่ครูน้อยก็ลืมลืมแน่แล้วบ่ได้มาหาดน
แน่ ผมมาโดนลืมดอก
แม่น
ค่ะสมพรดาวจรัสแสงหรือว่าสมพรเสียงเสน่ห์เนาะค่ะคนคนเดียวกัน
อืม
ค่ะ
ดูคณะใดก่อนแม่ช่วงที่เพิ่นดังๆคักๆนี่ตอนนั้นล่ำ
ดังคักๆอยู่ ดาวหลักเมืองเนาะค่ะ
ดาวหลักเมืองคณะของพระเอกเอ่อดาวหลักเมืองตอนนั้น
บุญมีน้อยเสียงทอง
บุญมีน้อยเสียงทอง
จ้ะแต่ว่า
พระเอกบุญมีน้อยเสียงทองครับ สังวาสกาฬสินธุ์คือสารคามคือเราล่ำนี่
กาฬสินธุ์ตัวพอ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์เนาะ ตอนนี้เรา
เสียชีวิตแล้วค่ะ
เสียชีวิตแล้วเนาะ เป็นนางเอกตอนนั้นล่ำเรื่องอย่างแม่
ที่ทั้งห้านจานยังให้
ทิศแห่งห้านจานแห่งไห้
ค่ะ
เสียงน้อยเสียสากกะเบียค่ะนะ
เสียงเสียงน้อยสากกระเบียตอนน้ำอีเต
แม่น
นะครับมื้อนี้ก็ถือว่าพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับว่า อยากฟังคักฟังแน่นะครับอ่าคุณแม่สมพรนางเอกอายุหลายแล้วเสียงก็ดีเพราะคุณหน่อยเคยเอาคลิปไปลงให้อยู่
บ่หลายปานใดดอก
เก่าๆนะครับอายุปานนี้แล้ว แล้วว่าล่ำดีคือเก่า สมมือเฮ็ดหยังอยู่แม่
ค่ะอยู่จังสั้นล่ะค่ะกรีดยางแน่กะเฮ็ดไปยามวันศีลวันพระกะไปจำศีลนำเพิ่น
โอ้สาธุ
อ้าวศีลเมื่อกี้ผมได้ยินข่าวว่าแม่ไปวัดหลวงปู่ศิลาแม่นบ่
จ้ะ
ไปจำศีลอยู่พุ่นติ
บ่ได้ไปจำอยู่จำอยู่วัดนี่ล่ะแต่ว่า ไปวัดเพิ่นมื้อนั้นเพิ่นไปลงอุโปน
ลงไปหลวงปู่พุ่นแต่ก็ไม่จำอยู่พี่
จ้ะ จ้ะ
อืมไทยไปละจำวัด
<laughs> บ่ บ่ทันได้ไทย
บ่ได้ไทย
<laughs> ทันได้แล้วอยู่
เฮ็ดบาปพระอีหลีได้ไม่ออก
จำนั่นบ่แม่นจำคือไปจำห้องจำซอยไร
บ่ ไม่ใช่มองกันได้ยินข่าวว่าไปจำวัดจำวัดก็
เขาบ่ได้เอิ้นว่าจำอะจำนั่นก็คำน้อง
อ๋อ
เว้าในทางธรรมนั่นจำวัดน่ะมุเจ้ารู้จักบ่
ก็แล้วค่อยมันถนัดทั้งไปธนาคารเนาะโอ้ไปนอนวัด
คือว่าไปนอนวัด ไปนอนวัด
โอ้ย
พระเพิ่นว่าเดี๋ยวอาตมาจำวัดก่อนเด้อเพิ่นไปนอนบ่แม่นเพิ่นไปจำ
ข่อยกันแล้วว่าธนาคารเขาคือให้สินเชื่อดีแท้ผู้ใดก็ไปจำวัดจำวัด
คำจำในทางธรรมเนี่ยเพิ่นว่านอนเออไปนอนวัดรักษาศีลอุโบสถ
อ๋อเป็นจังซั่นติแม่ เอออ๋อไปนอนวัดไปนอนวัดเอา ก่อนที่ตอนนั้นแม่เรียนเป็นตัวไหน
เป็นนางเอกล่ะค่ะเป็นอีพ่วง
นางเอก สาวสาวพ่วง
จ้ะ
ผู้ผู้เรียนจันรวมคือพญบุญมีเห็นบ่
จ้ะ
เอาสมมติว่าผมเป็นพญบุญมีได้ไหม จานจานอ
จ้ะ
คักนะ
วม เอาแค้นเท่าพ่อเป่าใส่แม่เราได้บอกก่อน เป็นเป็นเป็นช่วงไหนของของก่อนล่ำระวังไปหาพระเอกหรือพระเอกมาหาหรือจังไหน ก่อน
อ่านเอาตอนใดล่ะเอาตอนสิออกมา
เราพื้นใจก็จะได้เบิดสู้ตอนพุ่นแล้ว
ถ่าพระเอกบ่
เอาเอาตอนก่อนบักเขาได้เขาเข็มนี่แหละเอา
ฮะ
เอา
สาวพวงมาเขียนฝ่ายเนาะ
เอาสายพ่วงมาเขียนฝ่าย
ตอนผู้เบาอันเกี่ยวแล้วเนี่ยแม่มักก็เจ้าค่าดองเนี่ยแม่ข่อยว่าก่อนเนี่ยก็เจ้าสิเว้ามาค่าดองเนี่ยแม่
โอ้มักก้อนนั่นบ่
อืม
มักวาดคาดอง
เออเออ
แล้วมาบัดนี้เด็กแล้วน้องพอมาเด็กเด็กคอนผู้บ่าวนี่เมื่อนอนสาวซ้ำน้อย ก็เมียดมิน
เออคือเฮ็ดเป็นสาว
สาวสิบสามสิบสี่ลมพัดเปียงงาไม่คันใบ กล้วย ได้แต่หัว ผู้สาวมัวลงเล่นคุยบ่เป็นเบาเบาเหลือแต่ความสาวสาวพวกนี้คู่ว่าโอ้ยพ่อ สิเข้าดอกหวมซอง เด็กมาลมพัดต้องใช้สวัสดสาขามานั่งคอยจานซาได้หนึ่งยามมาแล้วสาวจันหอมกับสาวแก้วพนหนาวนอนอยู่หอยเถื่อลอบไฟเหลือคันเล็กหน่อยบ่พอได้ สิปันเข็น เสียงแค้นเย็นนั่งหัวบ้านดังยันยันเข้ามากล่อมเสียงแค้นไปจันหอมละแม่นโตจำจือได้ ผู้ใด ปุ่น แม่นเป่ามาเด้น้องนางเอ้ยโอ้ยน้าเสียวเอ้ย
อี ซอยซอย
มีสอยมันหมอลำกาฬสินธุ์มีสอยอยู่
เด็กมาเอาข่อยม่วนซื่อๆแหม
โจตี้ <laughs> โอ
เด็กมาแล้วยืนคำแอวปานเลขสี่
้ เออ
เหลียวงวกพุ่นงวกพี่ ขึ้นเมื่อจำหมูมีกับบ่บอกกันเนาะ
อ๋อซุ่มหลายนี้อยากหมอลำเมื่อบ้านมันเถอะ
เออ ข่อยม่วนสนอกว่า
อันนี้ก่อนเด็ดเลยแม่นบ่แม่
แม่น
ก่อนเด็ดเลยคักเนี่ย
เอาก้อนหนึ่งอีกอันนี้ข่อยก็อันก้อนอันค่ามาดค่าดองน่ะแม่
โอ้
เออ
อันนั้นบัดผู้บ่าวเมื่อแล้วนั่น
เออบัดผู้บ่าวเมื่อแม่สิผู้บ่าวสิเมื่อแม่มาดค่าดองแม่เท่าไหร่ก่อน
หมายถึงว่าตอนตอนนั้นเป็นผู้บ่าวสิกลับสิอยากให้ผู้บ่าวมาขอติ
แม่น
เลยบอกมาดค่าราคาว่าคันเจ้าสิขอข่อยนี่ค่าดองเท่านั้นเท่านี้
เออมาด แม่น
ว่าจังไดบัด
ก่อนนั้นก็ม่วนนี่ เอาให้ฟังกันเด้อ
ยืนล่ำสิบ่คักกว่านี้ติฮะ
เอออดบาทซะแน่
อืม
แล้วมาบัดนี้พี่เอ๋ยพี่หากว่าพวกพ่อแม่เพิ่นลงเสียงคะแนนให้เอาชาวนาคือเพิ่นว่า เศรษฐีเบิดคุณค่านางบ่เฮ็ดบ่สร้างยานเป็น ห่างดอกห่างสอง ส่วนมาทางไปน้องก็เห็นชอบชาวนางฉันบ่มีปัญญาประกอบการทางทาง อันว่าจากคำเว้าสำอ้อยนวงหัวมวนกาสนิเชิญชวนเอาพี่น้องเข้าบ้านฉันคา คา ว่าบ่เป็น สาววังนางสนุกตั้งแต่เล่นเคยตั้งแต่ทำนาหาสอนหอยปูป่าอยู่วางคลองหนองน้อย พี่เอ๋ยพี่เดี๋ยวนี้บุญหัวก้อยบ่สมเป็นแม่ขาใหญ่เพิ่นเป็นนายตุ่มไผ่บุญบ่ฮอดกอดบ่มันลอยเสียงดอกหวมสอง เกิดชาติใหม่หาได้เป็นพี่น้องเขาไหมจังเจอกันเด้อ พี่เดิมชาตินี้ไปไผมันเพราะบุญ อีนางน้อย พี่เอ๋ยพี่หรือสิค่อยถ้าเอาค่อยบาดย้ำเป็นแม่ห้างเท้าบ่ได้ย้ำเป็นสาวหาจานความเล่าปล่อยที่มวยมาแล้วจังคอยเอา พี่เอ๋ยพี่ขันบ่ตีว่าเท่ายังขารถหอมนอยู่ไปโดนสังขารสิแก่เกินไว้รุ่น บุญบ่สมกษัตริย์สร้างไปค้นทางสาเด้อพี่บาทหาบุญนางเมียนจานวำป่าเป็นเนหางเอ้ยโอ้ยมา แล้ว จังคอยเอาเด้อเป็นนางเด้อ เด้อแฟนห่าง
ป้า
ป๊าดเสียง
เสียงเด้
อันนี้บ่แมนก่อน
อันนั้นบ่แม่นบ่แม่นก่อนอัน
บ่ท่านได้แมนบ่ท่านได้อัน
อันบ่อัน
อันนั้น
เว้าค่าดองอันก่อนใดก็สร้างหัวมันเถอะมันม่วนคือเก่านั่นล่ะเนาะ
เอาก่อนค่าดองก่อนตอนใด
เอา
อื้อก็ค่าดองกันเงินอิหยังเอาเงินหกบาทแดงแดงก็เงินหกบาทเป็นหยังคือสีแดงข่อยว่าเงินสตางค์แดงตะกี้เนาะ
นั่นบ่ โอ้เบิ่งเด้อ แล้วมาว่านี้พี่เอ้ยพี่หากพี่มีสัจจะบ่มาแกงมาต้มกะโบกะบ่ว่าสิเอาหยังกะบ่โทรมาบอกเนาะ <laughs> ก็สิได้ว่าไว้จักหน่อย
มาจังซี่ล่
เอาไปหยังดอกสิมา
อ่าได้อยู่เอาก็นี่ก็ได้เอาเอาอีกนะ
ะ เออบ่เป็นหยัง
เอาอีกเนาะ
อืมเอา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 
อ่ะยืนสินะ
อืม
เอาก่อนตกลงไข่ผู้บ่าวมาขอบ่ แล้วมาบัดนี้พี่เอ๋ยพี่หากพี่มีสัจจะบ่มาแจงมาต้มบ่มาลมมาหลอกบ่มา ยอกน้ำเล่นให้ป้า เต้น ดอกตื่นตายนอพี่เอ๋ย สาวบางนักปรารถนาแต่ไอพี่จันอ้วมคนเดียวบ่หมายเที่ยวหลายทางย่านวางเวลมเล อกเสนียน้องย่านนอนของข่มคืนย่านเด้น้องย่านความรักเฮาทั้งสองบ่ราบรื่นย่านทางห่างดอกห่างกัน เด็กแล้วพี่เสียงไก่ตบปีกจันกองสนั่นลงโลกผู้สาวลงตีโคกลงต่อยมองหัวคุม น้ำหมอกคุ้มยำเศร้าเสียงกาเว้าห้องวิ่งวอน พี่สิหนีเมื่อนอนเหลือสิพักอยู่พี่เฮือนน้องหรือว่าใด ตกได้บ่ขั้นตกลงว่าได้เมื่อบอกแม่พี่มาขอเด้อพี่เด้อ เงินบ่พอสิขายควายทั้งให้หน้าตากลาง เหตุพ่อแม่ประเพณีเราค่ะอีสานเฮาตั้งแต่ปูเงินหกบาทมาสัวกับผ้าขาวเด้อทอนั้นพี่จำมันหรือว่าใด หากมันเป็นตาได้สิลงใส่ยามตอนลีตึกปลาซิวและกุ้งเอามาไว้ ถ้าใส่ ง่าย ขอความรักพวงแลนี่อย่าพรางให้สมดังมโนปองเป็นเจ้าของสาวพวงให้สวงกาย สบายเนื้อ พี่เอ๋ยพี่ของในไก่ในเสือเหลือกินบ่ต้องห่วงเด็กเล่าเลิกคุมควงเอาน้ำมามาเข้ายามเศร้า สิหง มา เมื่อเด้อพี่กลับคืนเมื่อยาซาวันใหม่จังเจอกัน เมืองสวรรค์บ่ทันมีดอกคำคืนมือแลงนี้
ฟังยามใดก็ม่วนคือเก่าเนาะ
ฟังยามไหนก็ม่วนยามนั้น